อันนี้ทดสอบเครื่อง มินิเขียว สี่น็อต โอ้ แห้งฟิวเลย อ่านไปเลยพี่ อืม เราต้องลองทุกตัวครับ ก่อนจะส่งงาน ไม่ลองก็ไม่ได้
ไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยว
นี่ยังลองอย่างนี้ ถ้าเกียร์มีเสียงดังแบบนี้เราก็จะเปลี่ยนลูกปืนเกียร์ให้ ขนาดเกียร์ใหม่ซื้อมาใหม่ๆยังดัง ก็ต้องมาลื้อเปลี่ยนลูกปืนอีก อีกรอบนึง มีของในสต็อกครับตัวนี้ มายังพอ
เสียงอะไรวะ เหมือน
พอ
ไปที่แม่งไม่ตรงนี้ที่แม่ง
แก๊กดังแก๊ก เปลือง
เสียงอะไรเปล่านี่ เนี่ยนั่น
อ๋ออ๋อ
เอา วันนี้มินิเลด ตัวเท่ากันครับต่างกันที่โครงสร้าง เหล็กกับสแตนเลส ถ้าต้องการขาไฟเดินหน้าถอยหลังก็เพิ่ม หนึ่งพัน บาทจากราคาเครื่อง อืม
มีกระตุก มีกระตุก
ดูดไหมเนี่ย
ฮะ
ดูใช่ไหม
ติ๊ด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 
มีกระตุก
มันรั่วอะไรตรงไหนวะ มันต้องมีรั่ว
ต้องหาดู
อยู่ตรงกล่องเรา
ถ้ารองเท้าเราเปียกน้ำหรืออะไร
อืม
ต้องต่อสายกาวลูกค้าเอาไปถึงต้องต่อสายกาว เพราะอยู่กับน้ำเนอะ ต้องทำสายกาวให้
นี่ไม่ดังแบบนี้
อืม
เนี่ย
อันนี้ขนาดกากแห้งสองสามรอบมอเตอร์ไม่โหลดเลย
เอาอีกรอบไหม
พอแล้ว นู่นตัวนู้นอีกเอาน้ำใส่ไหมตัวนู้นเป็นกากเฉยๆ มะพร้าวใหม่
เอาแค่นี้นะ กันผม
มะ <laughs> มะพร้าวใหม่เรามีอยู่แค่นี้แต่ตัวนี้ลองไปแล้วล่ะแต่ลองอีกรอบนึง ตัวนี้เป็นหกน็อต มีของในสต็อกครับ หกน็อตสแตนเลสทั้งตัว ไป อืม ซื้อเกียร์มาก็ต้องมาลุ้นอีกดังไม่ดัง ขนาดเป็นของใหม่เนี่ย
หืม แป๊บเดียวหมดแล้ว
หมดแล้ว
แค่ดีตัวเนี้ยออกหมดก็
ดูความไวระหว่างมินิ กับหกน็อต ไวต่างกันเยอะครับ อ่ะอีกรอบนึงพี่ ถ้าแปดน็อตนี่ไวกว่านี้อีกใส่เข้าไปหายเลย เออ ตัวนี้เงียบดีว่ะ
หายไม่เลย
มอเตอร์ไม่โหลดเลยนะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
หมดแล้ว
อ่าโอเคครับสนใจติดต่อมาได้ครับมีของในสต็อก สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้
ตัดน้ำ